เรียนท่านผู้อำนวยการสถานที่ สวัสดีครูน้องพี่ที่พร่ำสอน สวัสดีนักเรียนและบุคลากร สวัสดีน้องฝึกสอน ทั่วทุกวัย เป็นตัวแทนกล่าววาจาในวันนี้ แสนยินดีกับพี่นักด้วยรักใคร่ มุทิตาคารวะ ด้วยดวงใจ ขอเรียงร้อยถ้อยความในใจที่มี สิ้นกันยาปี65มาครานี้ชวมี5คุณครูผู้เกษียณ และอีกหนึ่งบุรุษกล้าลาสังเวียน การเกษียณคบขวบเพียรเวียนมาเจอ ครูป้าหญิงอรสาท่านน่ารัก ลูกศิษย์รักมักชื่นชมนิยมเสมอ เสียงครูเพราะพริ้งสนอคราได้เจอ ด้วยคำเรียกลูกเสมอเมื่อเจอกัน ครูคือผู้แนะแนวนำทางความคิด ครูคือผู้แนะแนวศิษย์คิดแตกฉาน มหาลัยเส้นทางเดินครูเบิกทาง แกดแพทตามแอดมิชชั่นสิทธิ์มั่นใจ จะ TCAS หรือทีอะไรครูได้หมด ครูอัปเดตเพจทันยุคทุกสมัยกยศ กู้ยืมเกื้อเอื้อเด็กไทย ทุนศึกษาอีกมากมายครูให้มา ครูสนอ พูดไพเราะสนอจิต ทรงประดิษฐ์แบบอย่างศิษย์คิดเกรงขาม ครูสังคมพุทธศาสตร์ท่านเชี่ยวชาญ ครูนักอ่านต้นแบบนำวาทกรรมมา งานถ่ายภาพอีกงานโสดโคตรถนัด เลนติดขัดภาพไม่ชัดครูกังขา
ตัวนี้
กีฬาสีกิจกรรมเด่นพาเหรดมา ครูยกกล้องส่องรา ส่องโฟกัสชัตเตอร์พลัน ค่ายที่ไหนจะใกล้ไกลครูไปถึง เก็บภาพซึ้งบันทึกไว้ให้สีสัน อีสานใต้ออกเหนือตกครูลุยกัน ภาพสำคัญครูลั่นช็อตฮอตเรื่อยมา ครูสมจิตคนตรงคงทองเอียด ท่านละเมียดละมุนละไม slow life หนา ครูบัญชีผันตัวสอนสังคมมา สมถะท่านนำพาค่าพอเพียง ยามวันหยุดชอบทำงานการเกษตร คือสาเหตุเศรษฐกิจดีไม่มีเถียง อยู่ชว12 ปีท่านพอเพียง ยามเกษียณปลูกผักเหลียง หน้าบายครัน ครูนากาเกวลินกลิ่นเกตแก้ว60แล้วนะคะพี่มีเรื่องขัน มองจากหลังนึกว่าสาวไหนเดินกัน แต่พอหันหน้ามาว่าหน้ากาไง ฝีมือตำน้ำพริกลือถือว่าเด็ด นี่คือเคล็ดสุขภาพดีน่าจะบอกให้ วิชาการงานระเบียนนักเรียนไว ตรวจสอบวุฒิหรือจะไฟ GPA ลงเกรดผิดติดขัดขอให้แจ้ง ครูนาการับแถลงไม่หันเห ทราบมาว่าช่วงนี้เอ่ยเผยวจี เดี๋ยวมาช่วยคำนี้ดีพี่ซึ้งใจ ครูจิราพรควรวิไลโกศยพัฒน์ งานถนัดงบประมาณสิมิหวั่นไหว ครูพาณิชย์มิตรจิตมิตรรึงใจ ยิ้มพิมพ์ไว้ประทับใจไม่รู้ลืม มีปัญหางานคราใดขอให้กล่าว พี่พรเรายินดีด้วยช่วยเสมอ พี่พรคะทำอย่างไรบอกนะเออ พี่พรขาน้องเผลอเรอช่วยบอกที ร่วมงานมานานหลายปีพี่ที่รัก ซึ้งประจักษ์ประทับใจในศักดิ์ศรี พี่ไม่เคยบ่นต่อว่าให้ช้ำชี มีหลายทีงานน้องมีพี่เข้าใจ ยามค่ำคืนดึกดื่นพี่ตื่นอยู่ พี่นั่งดูทำงานงบประมาณได้ คราปิดงบพี่ตรากตรำพี่ร่ำไป พี่แก้ไขผ่านพ้นได้ใครยินดี หากคราใด พี่ร้อนใจ ทุกขื่นขม ใจร่มร่มคือคำคมนิยมนะพี่ สุขภาพเริ่มแสดงออกบอกในที ต่อจากนี้พี่ได้พักจากดูแล ขอฝากความระลึกถึงนาคำรบ ไม่สามารถอยู่ครบการตามกระแส เป็นห่วงสุขภาพเพิ่มเริ่มอ่อนแอ ขอเผื่อแผ่ เราช่วยได้ให้กำลังใจ พี่ทุกท่านผ่านร้อนหนาวมายาวนัก ราชการงานที่รักหนักเพียงไหน สร้างสิทธิรักทอถักทางสร้างด้วยใจ ครบขวบวัย60 ปีที่รอคอย ไม่ต้องห่วงเราพี่น้องผองทางนี้ สิ่งดีๆพี่สร้างไว้ไม่เสื่อมถอย เรารุ่นน้องอยู่ข้างหลังยังเฝ้าคอย สานต่อรอยเจตนารมณ์สมใจปอง เมื่อมีการงานคราใด ขอให้กล่าว ครอบครัวเราจะรุดไป ใกล้ทั้งผอง ส่งแรงใจไปเคียงข้างทางคันลอง ดุจพี่น้องดังญาติมิตรคิดต่อกัน ขอให้พี่มีสุขทุกข์หลีกหนี จิตเปรมปรีสุขฤดีเกษมสาร เป็นมิ่งขวัญเราชวตลอดกาล ขอจบการเรียงร้อยรัฐสวัสดี